สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีเวลาได้เข้ามาส่องเบิ่งต้นสละเนาะค่ะเนาะ สละที่ได้ผสมไปแล้วนะคะ เอ่อ เริ่มทยอยผสมไป แล้วก็ทั้งมีที่ติดแล้วเนาะ แล้วก็ยังบ่ทันได้ติดนะคะ เป็นสละอินโดสายน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็ปลูกอยู่ข้างริมรั้วเนาะ นะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ที่ผสมไปแล้วเนาะ แล้วก็ทั้งที่ยังบ่ทันได้บานนะคะ อันนี้เป็นช่อที่ยังบ่ทันได้บานนะคะ ส่วนสองช่อนี้ก็จะเป็นที่ผสมไปแล้วเนาะ แล้วก็ติดแล้วค่ะนี่นะคะ ที่เป็นเม็ดดำๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ เอ่อ มีอยู่สามช่อเนาะค่ะ ที่ติดไปแล้วนะคะ อันนี้กำลังใกล้จะบานแล้วค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราผสมไปได้ประมาณจักอาทิตย์นี่แหละค่ะ แต่ส่วนตัวนี้ก็นะคะติดไปแล้วนะคะ น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ก็จะโตไปกว่านี้หลายอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ มีทั้งผสมเนี่ยค่ะ ดอกไม้เนาะ ที่แตกเมื่อเช้าเนาะค่ะ ก็จะบานออกมาแบบนี้เขาก็ผสมนะคะ ช่อนี้ก็เก็บไปกินแล้วค่ะนี่นะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บไปแล้วนะคะ มีทั้งดอกที่ยังบ่ทันได้บานเนาะ เป็นช่อที่แตกออกมานะคะ แทงออกมาก็ รอตั้งแต่ว่าช่วงไหนที่บานออกมาก็จะเป็นสีชมพูคือที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้เขาอร่อยนะคะ ต้นสีชมพูเมื่อกี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็เก็บมากินแล้วเด้อค่ะดินะคะ เก็บวันนี้เลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็ผสมติดแล้วนะคะ ช่อนี้นะคะ นี่ก็มีช่อดอกที่แทงออกมาเนาะนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างรั้วเนาะค่ะ เอ่อ อยู่ข้างนั่นก็จะเป็น ที่ของข้างบ้านเขาเจ้าจะปลูกเป็นต้นไผ่นะคะ เนาะ เอาอิหยังมาปลูกใกล้ก็จะบ่ค่อยได้ผล แต่ว่าสละอินโดเนี่ยเขาบ่ได้ย้านเด้อค่ะเด้อ ก็สามารถที่จะติดลูกติดผลให้เราได้เนาะค่ะ อันนี้อยู่ใต้ต้นไผ่เด้อค่ะนี่นะคะ แล้วก็ต่อน้ำนะคะ ให้น้ำนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้แพะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็น อ่า ปุ๋ยน้ำหมักเนาะค่ะ ที่เราใส่ในสวนเนาะนะคะ เขามักฮ่มเนาะค่ะเนาะ สละอินโดเนี่ยเขาก็จะมีต้นพี่เลี้ยงเนาะ อาจจะอยู่ใต้ต้น มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ผลนะคะ อยู่นี่ก็อยู่ใต้ต้นอินทผลัมเนาะค่ะ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ของข้างบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ผสม มาแล้วก็ติดแล้วเนาะค่ะ ก็ อันนี้รอบนี้จะเป็นรอบที่สามแล้วเด้อค่ะเด้อ สำหรับต้นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ สายเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นรุ่นแรกๆที่ในสวนเราปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มีแบ่งพี่น้องได้ชิมกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นกล้วยเนาะค่ะเนาะ เป็นไม้พี่เลี้ยงนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์กุหลาบปาเซนะคะ ที่ เอามาปลูกแซมไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้จากสายน้ำผึ้งเนาะค่ะ อยู่ข้างรั้วเนาะ นี่ก็ติดแล้วนะคะ เป็นลูกแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ มีหลายช่อพร้อมนะคะ ปีที่แล้วนี่ก็ได้หลายอยู่ค่ะ ช่อ อ่า ต้นนี้เนาะ นะคะ ก็ออกมาเป็นรุ่นแบบนี้ อันนี้จะเป็นขี้แพะเด้อค่ะเด้อ ที่เห็นอยู่ อ่า พื้นๆนะคะ อ่า ก็จะมีเป็นรุ่นๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็รอให้เขาบานซะก่อนเนาะ นะคะ เราก็ได้เก็บเกสรของ อ่า ตัวผู้ไว้เนาะค่ะ เพื่อที่จะ เอามาเพาะนะคะ เอามาผสม นะคะ กับดอกที่บาน นะคะ บ่ บ่ผสมนี่จะบ่ได้กินเนี่ยค่ะ ของสละสายน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ สละอินโดสายน้ำผึ้งนะคะ นะคะ ฝั่งข้างล่าง อันนี้ก็ฝั่งข้างๆนะคะ เอ่อ ต้นนี้ก็ ช่อใหญ่เลย นี่ค่ะ ช่อใหญ่เลย นะคะ เขาอายุหลายขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็จะมี เอ่อ แทงช่อออกมาเป็นรุ่นๆเนาะค่ะเนาะ นะคะ ถ้าเราเก็บเกสรของตัวผู้ไว้ได้ เราก็จะ เอ่อ ได้ผสมหลายช่อนะคะ หลายรุ่นเนาะนะคะ ในแต่ละปีนะคะ อยู่ในสวนนี้ก็จะมีต้นตัวผู้นะคะ อยู่ประมาณสี่ห้าต้นนี่แหละค่ะ ก็ทยอยเก็บเนาะค่ะเนาะ ต้องเก็บแต่เช้านะคะ เกสร ของดอกตัวผู้นะคะ เพราะว่า อ่า ละอองเขาก่อนที่ เอ่อ จะมีพี่น้องมาหามไปเนาะ พี่น้องผึ้งค่ะ เขาจะมา เขาจะ เขาจะกลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะมาเอาไปแต่เช้าเลยนะคะ เขาต้องตื่นก่อนผึ้งนะคะเด้อ ต้องรีบมาเก็บนะคะ นี่ก็รอให้ ดอกเขาบานนะคะ ช่วงนี้ก็ทยอยบานกันหลายเด้อค่ะ ผสมกันทุกวันเลยนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้ผสมแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ผสมไปแล้ว ก็ติดไปแล้วนะคะ ก็เป็นรอบๆไปนะคะเนาะ ผสมเมื่อไรก็มาผสมเมื่อใดก็ นะคะ มันก็จะมี ทั้งที่ยังบ่ทันได้ แตกนะคะ ยังท้องยังไม่แตกนะคะ ถ้าแตกออกมาเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เริ่มแล้วค่ะที่นี่ ผสมไว้เลยนะคะ ให้น้ำนะคะ ความสมบูรณ์เขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ นะคะ แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เกสรตัวผู้มาเคาะใส่นะคะ บ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะ แต่ว่า เคาะไว้แล้วก็ รอให้เขาแบบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลูกติด นะคะ หลังจากถ่ายวิดีโอนี้แล้วก็เก็บแล้วค่ะ ชิมแล้วก็ อร่อยแล้วเราก็เก็บเลยนะคะ สำหรับต้นนี้ก็มีหลายช่ออยู่เนาะค่ะเนาะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ช่วงนี้ก็ให้น้ำไปแล้วก็ ใส่เป็น ปุ๋ยน้ำหมักเนาะค่ะเนาะ ลดลาดไปเนี่ยค่ะ เป็นต้นตัวผู้นะคะ เราต้องฟ้าวมาเก็บก่อนนะคะ เขาจะมีละอองสีเหลืองๆนะคะ หอมเนี่ยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ละอองสีเหลืองๆที่นะคะ ดอกตัวผู้เขาจะเป็นแบบนี้ละค่ะนี่นะคะ นี่เขาจะมีสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็ไปเคาะนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ ไล่ความชื้นแล้วก็เก็บไว้นะคะ เพื่อรอเกสรตัวเมียเขาจะได้ บานแล้วเราก็จะได้เอามาเคาะนะคะ อันนี้สำหรับ ลูกที่โตแล้วนะคะ บ่หลายช่อค่ะ เก็บมาแล้ว